เพราะว่าผมเตือนสองรอบแล้วครับ ผมเอิ้นไปคุย ผมมาคุยนำสองรอบ ก็ยังคือเก่าอยู่ครับ
จั่งค่อยคิดกันนะ วันนี้ก่อนที่เราจะฟังพระปาฏิโมกข์ <coughs> ดูแล้วถ้ารวมกันทั้งหมดก็ 82 รูป ที่อยู่ด้วยกัน ผู้ที่เจ็บป่วยและผู้ไม่ได้ขึ้นมา ท่านเขียนไว้อย่างนั้นนะ อีก 14 รูป ก็เลยเหลือ 68 รูป ครับ ที่เรายังมีน้ำจิตน้ำใจหนักแน่นมั่นคงในคุณของพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาว่า หลังจากฟังอุโบสถแล้วมีหยังก็ละ
ทางเจ้าหน้าที่ อบต. เพิ่นสิมาถวายคำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลของพระคิลานุปัฏฐาก เทิงพระเทิงแม่ชีครับ ข้อปฏิบัติของครับ
เฉพาะ
ครับ เฉพาะพระคิลานุปัฏฐากกับแม่ชีคิลานุปัฏฐาก
อ๋อ อบต. เพิ่นสิมาชี้แจง
ครับ
<coughs> ครับ เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> การดูแลครับ ทางราชการนี่เอาใจใส่ดีดีครับ ก็น่าอนุโมทนาสาธุ ทางส่วนกลางก็ดี สปสช. นี่มหาโอดี้จะไปวันที่ 3 ทางโรงพยาบาลแรกๆ หลวงตาให้มหาออดี้กับสอนราม เพราะท่านให้งบมาสองรูป สองคน ใครก็ได้ ทางโรงพยาบาลหัวสะพานพิจารณา อยากจะร่วม ก็เลยอยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาล <coughs> ไปคนหนึ่ง ก็มหาออดี้ไปอีกรูปหนึ่ง ครับ ประชุมกัน ซึ่งเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์นะครับ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นประธานนะครับ ขับเคลื่อนเกี่ยวกับการที่จะดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ ตลอดทั้งแม่ชีแม่พราหมณ์ ไม่สบายครับ เดี๋ยวนี้กำลังรณรงค์กัน และอีก <coughs> ไม่นานนี้ทาง ท่านใดก็สิมาขึ้นป้ายให้
อนามัย
ฮะ
ศูนย์อนามัย 10 บ่
แต่ก็
ศูนย์อนามัย 10 บ่
แม่นไผล่ะ
สอนราม
สอนรามเฝ้าผู้ป่วยครับผม ดูแลผู้ป่วย
อ๋อ ดูแลผู้ป่วย
อนามัย 10 อะไร
อนามัย 10 บ่
ครับ
เพิ่นจะมาขึ้นป้ายอีหยังเกาะ ที่เพิ่นเคยเอามาให้เฮาเบิ่งนั่นนะ
มุมสุขภาพ
มุมสุขภาพ
ครับ
แม่นอยู่บ่
แม่นครับ
คือบ่ว่าจั่งซี้ หรือมันมีหลายชื่อบ่ ที่เพิ่นมีให้โอกาสแก่ญาติแก่โยม เข้าวัดเข้าวา หรือพระเจ้าพระสงฆ์ วัดความดัน วัดความสูงอย่างต่างๆ เป็นต้นจั่งซี้นะ ชั่งน้ำหนัก วัดความดันนะกะ วัดความสูงอย่างต่างๆ จั่งซี้ หลวงตาเพิ่นให้เอา เพิ่นเอาเอกสารให้เบิ่ง หลวงตาก็เห็นอยู่ เพิ่นก็เลยว่าอยากมาไว้วัดเฮา ครูบาอาจารย์ แม่ชีแม่พราหมณ์ ตลอดญาติโยมมาวัดมาวา ก็สิได้ฮู้จักน้ำหนักของเจ้าของมันสูงมันต่ำ หลวงตานี่คือสิอยู่ 77 อยู่เดี๋ยวนี้ ลงมาหลายเติบละ จาก 80 ปลาย คือสิลงอยู่ประมาณ 77 นี่แหละ เกินก็บ่หลาย ลดก็บ่หลาย ครับ ก็ทำให้ <coughs> คันเว้าตามหลักอีหลีก็มันค่อยดีขึ้น ดีขึ้นตามลำดับดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะแล้วอาหาร อาหารที่เฮาฉัน เฮารับประทานอยู่นี่ เรื่องใหญ่อีหลี เพราะฉะนั้นทางราชการบ้านเมืองเพิ่นก็อยากดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ อยากจะเบิ่งอยากจะแยง คือมันบ่มีจักเทื่อ <coughs> หลวงตาบวชมาก็โดนเติบแล้ว <coughs> 48 พรรษานะ ก็เฮาก็สิฮู้จัก ครับว่ามีการรณรงค์ และมีผู้ดูแลพระเจ้าพระสงฆ์ จังว่าหลวงตาก็ พอสำบายใจขึ้นว่ามัน สิได้ดูแลร่วมกัน ระหว่างอปต.รพสต.โรงพยาบาล เป็นต้นกับทางวัด จะว่าโครงการ ที่หลวงตาเว้าให้ฟังอยู่บ่อยๆนี่ อยากเริ่มทำงานครับอย่างน้อยๆก็ปีใหม่เนี่ยนะ ก็จะเริ่มทำงาน ผู้ใด <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วยภายในตำบลเฮา เฮาก็สิได้ไปเบิ่งไปแยงจักหน่อย บ่ว่าญาติบ่ว่าโยมบ่ว่า พระเจ้าพระสงฆ์ เป็นต้น อันนี้ผู้เจ็บผู้ป่วยส่วนมากกับผู้อุปถัมภ์ประถากวัดว่าพระศาสนามา ญาติโยมก็ดี แต่ก่อนก็เข้าวัดอยู่เป็นประจำประจำ มาคู่มือคู่มืออีหลี เมื่อสุขภาพบ่เอื้ออำนวยก็บ่ได้มาจังซี่นะ เฮาไปเยี่ยมแต่ละเทื่อเนี่ยเพิ่นดีใจดีใจ ครับ ดีอกดีใจอีหลีบางคนก็น้ำตาไหล ดีใจที่เฮาไปเยี่ยมมีของเล็กๆน้อยๆเอาไปต้อนไปฝากมีฝ้ายผูกแขนเอาไปผูกแขนให้ ครับอันนี้มันเป็น สิ่งที่สำคัญบัดนี้ลูกหลาน เห็น ทางเฮา <coughs> ยังเบิ่งยังแยงยังคิดฮอดอยู่อย่างต่างๆก็ดีใจลูกหลานก็ดี ถ้าเฮาไปเยี่ยมพ่อใหญ่แม่ใหญ่เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เยี่ยมปู่เยี่ยมย่าเยี่ยมตาเยี่ยมยาย ก็ดีอกดีใจกันตามๆกันพระศาสนาของเฮา ต้องอยู่ด้วยความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันจังซี่แหล้วครับ มันจังสิอยู่ได้ คันต่างคนต่างอยู่กะมันก็สิเบิดไป เบิดไปเบิดไปเบิดไปตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแม่ชีก็ดี กระทั่งครูบาอาจารย์ก็ดีกะ ดูแลสุขภาพเจ้าของ เมื่อดูแลสุขภาพเจ้าของแล้วก็ ดูแลสุขภาพผู้อื่นนำ ผู้ใดเจ็บเป็นอุ่นบ่อยู่ดีสำบายก็เบิ่งแยงกัน ครับเรียกว่าเบิ่งแยงกันเต็มความสามารถ คันเกินความสามารถแล้วก็ เฮาก็ไปเอาไปส่งโรงพยาบาล แต่ว่าเบิ่งแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็เอาใจใส่ดีอีหลี สนับสนุนส่งเสริม ส่วนตึกสงฆ์อาพาธนั่นหลวงตาก็เว้ากับหลายบอนบางยาก็เว้ากับท่านทวีบุตรโพอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นมาเกษียณอยู่นี่เพิ่นมาเยี่ยม มื้ออื่นปฏิไปเป็นประธานตัดหวายลูกนิมิตบันสั่งทอ วัดสั่งทอนอก เพิ่นเลยเข้ามากราบก็เลยได้คุยกันหลายเรื่องอยู่จังน้อยอยู่บางยานะ จังสีนะเพิ่นก็ เห็นความสำคัญของพระศาสนา เห็นความสำคัญของธรรมะ เอาไปใช้ว่าสันเพิ่นว่านะ ก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นดีขึ้นว่าสันมันก็ว่าจังซี่ครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาก็บ่เว้าอิหยังหลาย ก็ขอฝากไว้ว่า พระศาสนา <coughs> พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ฝากไว้กับพุทธบริษัทสี่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ครับภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา คู่มือนี่ภิกษุณีบ่มีกับแม่ชี แม่ชีบางคนกับบารมีสูงอีหลี อุปถัมภ์บำรุงวัดว่าศาสนานี่โอ้ยคักอีหลี แม่ชีบางคนก็ที่คือเฮาได้ยินข่าวมา สร้างหันสร้างนี่คักอีหลีอยู่จังที่นั่นเป็นต้น เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำให้พระศาสนาของเฮาเจริญ ก็คือธรรมและวินัย เพราะฉะนั้น15มื้อเฮาก็ลงอุโบสถเทื่อหนึ่ง ทบทวนศีล ศีลพระปาฏิโมกข์ ครับ ส่วนอื่นๆนั่นเฮาศึกษาอีก ส่วนอื่นๆนั่นแล้วก็ดูแลกายดูแลวาจาของเฮา ให้อยู่ใน ความสงบ ศีลมันที่เกิดย้อนนี่แหละ ถ้ากายสงบ คือกายไม่ทำบาปไม่ โผงผางไม่อะไรต่างๆสำรวมกายอยู่จังซี่ก็เรียกว่าศีลเกิด แล้วทุกคนก็สำรวมวาจา ไม่พูดกระโชกโหกฮากและไม่ พูดให้ก่อเกิดการทะเลาะวิวาทกันอะไรต่างๆอยู่ด้วยกัน ตามพระธรรมวินัยครับอันนี้ก็ศีลเกิด กายสงบวาจาสงบก็เรียกว่าคนมีศีล นี่คนมีศีลเป็นแนวนั้น เมื่อศีลเกิดแล้วจิตใจก็ตั้งมั่น จิตใจก็ตั้งมั่น ก็คือสมาธินั่นเอง เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว สิ่งที่จะติดตามมาเกิดขึ้นมานำก็คือโตปัญญา เพราะว่าจิตบ่แวกบ่หวั่นไหวไปนำอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงตั้งมั่นในอารมณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะปัจจุบัน นี่ที่เฮาภาวนาอยู่นี่ นั่งอยู่ก็สร้างยืนอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตาม ก้มก้มเงยเงยคู่คู่เหยียดเหยียดล้างหน้าแปรงฟันเปิดน้ำปิดน้ำเปิดไฟปิดไฟ บริกรรมมาภาวนาไปด้วย อันนี้อย่าลืมฝากย้ำทั้งแม่ชีแม่หยังก็ดี ทางครูบาอาจารย์ก็ดี ย้ำ จังสินะ เป็นหยังจังย้ำ เพราะว่าบ่อยากให้บาปเกิด คือหลวงตาว่ามันฟัง ยังนางหลับอยู่นี่ก็อันนี้บาปขั้นกลาง นางงกเงินเงินนี่แม่นเบิดบาปขั้นกลางได้นี่ ยังบ่จักบาปนั่งเอาบาปก็นั่งยังบ่เงิดบ่ เห็นบ่ ข้อใดแหละมันนี่ข้อ3ถีนะ ความง่วงเหงาหานอนถีนะความท้อแท้หดหู่แห่งจิต มิทะคือความง่วงเหงาหานอน อันนี้ก็บาปขั้นกลาง บางทีล่ะ คันบ่จักว่าอันนี้คือบาปก็บ่เอาออกซั่นเด้ เมื่อบ่เอาออกบาปก็ครอบงำจิตเมื่อครอบงำจิตแล้ว หมดสภาพ จังซี่นะเดินจงกรมก็บ่เห็นรูปเห็นนามนั่งภาวนาก็บ่เห็นรูปเห็นนาม บ่เห็นหยัง จังซี่นะ เพราะฉะนั้นเพิ่นจะให้มีสมาธิ บริกรรมภาวนาด้วย ที่หลวงตาเคยเว้าให้ฟัง หลวงตากราบเรียนหลวงพ่อรู้เฉยๆได้ไหมครับหลวงพ่อ ทำอะไรก็รู้เฉยๆได้ไหมครับก้มๆเงยๆรู้เฉยๆได้ไหมครับ หลวงพ่อมันก็เลยว่าได้ ได้บ่แม่นว่าบ่ได้เด้ว่าหลวงพ่อเพิ่นว่า แต่ว่าเหมือนกับตีตะปู ตีตะปูถ้าไม่ย้ำหัวตะปูมันก็ไม่ค่อยแน่น เพราะฉะนั้นบริกรรมภาวนาเนี่ย จึงเป็นข้อที่หนึ่งให้ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นอย่างเฮาล้างบาตรเนี่ยล้างบาตรโนล้างบาตรโนมันจะชัดเจนกว่ารู้เฉยๆ เราจะ แปรงฟันก็แปรงฟันหนอแปรงฟันหนอแปรงฟันหนอมันก็ชัดเจน เมื่อมันชัดเจน มันก็จะเกิดปัญญา เห็นบ่ มันจะเกิดปัญญาปัญญานี่บ่แม่นปัญญาเกิดจากการ ฟังนะ ไม่ใช่ปัญญาเกิดจากการนึกคิด ปัญญาเกิดการจากการกำหนดสำเนียกรู้ ว่าอารมณ์ทุกอารมณ์ทางกายเวทนาจิตธรรม เมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไง มันดับ และมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเอง เหมือนเราหายใจเนี่ยก็เหมือนกัน หายใจเข้า มันจะเกิดดับตั้งแต่ปลายจมูกแล้วก็เกิดดับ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 ลงไป แล้วหายใจออกก็จะเกิดดับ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 จนหายใจออกหมด แล้วก็เกิดดับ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 อยู่นี้ไม่ใช่ว่าดับครั้งเดียวเกิดครั้งเดียวนะ เราเดินก็เหมือนกันขวาย่างหนอนี่ ถ้าพูดให้หยาบๆก็คือเกิดดับหนึ่งครั้ง แต่ถ้าละเอียดลงไปแล้วนะ ขวานี่เพียงยกขึ้นเท่านั้นเกิดดับ นับไม่ถ้วน ย่างก้าวไปก็เกิดดับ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  หนอเหยียบลงก็เกิดดับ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 แล้วจึงเหยียบลง นับไม่ถ้วน ถ้าผู้ใดเจริญภาวนา เห็นชัดดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้ ภาวนาไปเถอะ สมาธิก็เกิดได้ มรรคผลนิพพานก็เกิดได้ เมื่อมีปัญญา คำว่าปัญญาในที่นี้เพียงรู้ว่ามันเกิดดับอย่างไรเท่านั้นเอง คล้ายๆกับว่ามันง่ายๆแต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะท่านทั้งหลาย เอาคอเป็นประกันเอาชีวิตเป็นเดิมพันกำหนดถี่ยิบจริงๆบริกรรมภาวนาจริงๆมันจึงจะเกิดได้ ต้องเอาใจใส่จริงๆนี่เวลาเราภาวนานะ เพราะฉะนั้นพองหนอเนี่ยครั้งเดียวยุบหนอครั้งเดียวอันนี้คือมันยังหยาบอยู่ เริ่มพองกลางพองสุดพองขั้นละเอียด พอเราเริ่มพองแล้วเกิดดับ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 จนถึงสุดพองเวลายุบก็เกิดดับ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 จนถึงสุดยุบอันนี้จึงชื่อว่ารายละเอียด ดูมันถึงขนาดนั้น อะไรอะไรทุกอย่างก็ตาม อย่างเราดูโบสถ์อย่างนี้เกิดดับทุกขณะ เราจะเห็นมันชัดเจนอย่างไรต้องอาศัยการสำเนียกรู้ ดูเสาโบสถ์นี่เกิดดับทุกขณะทุกเวลา แต่ถ้าว่าโดยสมมติมันพังเวลาใดจึงว่ามันดับ ถ้ายังอยู่อย่างนี้เรียกว่ามันมั่นคงถาวร อันนี้คือเรื่องของโลกสมมติ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถสัจจานั้น เกิดดับทุกขณะวกเข้ามาหาตัวเราเรานั่งอยู่นี้เกิดดับทุกเวลา จริงหรือไม่จริงดูมัน นี่มันเกิดดับทุกเวลานี่ นั่งอยู่นี้นะ จนกว่าเราจะลุก พูดง่ายๆ นี่เกิดดับตลอดเวลานี่เรานั่งอยู่นี้เนี่ยเห็นไหม ดูจนมันเห็นชัดถึงขนาดนั้นทีนี้เกิดปุ๊บดับปั๊บเกิดปุ๊บดับปั๊บมันจะดับเวลาไหนสังเกตให้ดีๆอย่างลมเข้าลมออกนี่ก็สังเกตให้ดีๆว่ามันเข้าตอนไหนมันออกตอนไหน ให้มันชัดเจนหรืออาการพองการยุบเนี่ย มันเกิดขึ้นอย่างไรดับลงอย่างไรเกิดดับเกิดดับอย่างไรถ้าเห็นมันเกิดดับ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 ถ้ามันสุดดับปุ๊บลงไปหรือพองขึ้นหรือดับลงปุ๊บ สะดุ้งเลย อันนี้เรียกว่าเห็นชัดด้วยปัญญา เห็นไหม ภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนั้นไม่รู้อย่างอื่นแต่รู้ว่ามันดับลงอย่างนี้เกิดอย่างนี้ดับอย่างนี้ อันนี้เรียกว่าปรมัตถปัญญาเป็นอย่างนั้น ถ้าผู้ใดจำได้ครั้งเดียวเท่านั้นขวาย่างวุบลงไป ถึงจุดนี้จำได้ระเบิดตูมหัวใจมรรคผลนิพพานเกิดเลย ไม่ใช่เรื่อง เล่นนะ ต้องสังเกตแต่ไม่ใช่ว่าจ้องนะ สังเกตเฉยๆว่ามันเกิดอย่างไรดับอย่างไร อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นจึงขอปรารภธรรมะเพื่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายแม่ชีแม่พราหมณ์จะได้หลักการไปปฏิบัติแต่ข้อสำคัญว่าให้กำหนดบริกรรมภาวนาก้มหนอเงยหนอคูหนอเหยียดหนอล้างถ้วยหนอล้างจานหนออะไรต่างๆนุ่งผ้าหนอเป็นต้น นึกในใจอยู่อย่างนี้สำเนียกลงมันเกิดดับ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 อย่างไร อันนี้จะขอฝากไว้บัดนี้ก็สมควรแก่เวลา ขอปรึกษาสงฆ์เพราะว่าทางราชการบ้านเมืองจะมา ชี้แนะแนวทาง เกี่ยวกับเรื่องเราที่จะตั้งกองทุนอะไรต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นจึงขอปรึกษาสงฆ์ว่า หลวงตาว่าสวดปาฏิโมกข์ย่อ สงฆ์เห็นเป็นประการใด อ้าวนิมนต์ละ ผลบ่ายสองเพิ่นสิมาบ่ายสามบ่
ครับ
พอดีแล้ว
ขอความเมตตาฝาก
โอ้ ท่านบัญชาธานุตตโร พรรษา7เด้อ ผู้ใดพรรษา7ลงไปให้รับว่าเอวังพันเต ถ้าพรรษา มากกว่านั้นคือ8พรรษาขึ้นไปให้รับว่าเอวังเหมือนกันเด้อ นิมนต์นะ เห็นพระเราคารวะกันอย่างนี้หลวงตาเราอิ่มใจ อุโบสถที่สองฤดูหนาวเด้อมี8อุโบสถ ขึ้น15ค่ำเดือนหนึ่งอุโบสถที่สอง ฤดูหนาวมี8อุโบสถล่วงแล้ว1อุโบสถปัจจุบัน1ยังเหลืออีก6อุโบสถ นิมนต์
อะไรใจเลย อาจารย์
ยับคอยอาจารย์มหาวิรัต มันจึงเถิงกันเถิงเพิ่นยื้อเถิงบ่หัน
ขอถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ขอถวายความเคารพแด่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กับผม